คุณปลายถามว่าอยากรบกวนให้แนะนำทุกเผ่าเด็ดๆไว้สำหรับ PVP 1,500 บวก ก็อันเนี้ยสำหรับงบทั่วไปเลยจะแนะนำแบบใน meta เนาะโอเค อันนี้พื้นฐานในการจัดทีมก่อนนะ Plant จะเป็นตัวแท้งอยู่ตัวหน้า แล้วก็ตัวกลาง แล้วก็ตัวหลังอีก 2 ตัวจะเป็นตัวแบบทำ damage หรือว่าจะเป็นแบบstun หรือเป็นแบบ support อะไรประมาณเนี้ยหน้าที่ของ Plant มี 2 อย่างใช่ไหมคือ 1 คือทำตัวให้ถึกๆไว้ 2 คือเพิ่ม energy ให้ทีม หรืออาจจะ heal อาจจะยื้อเวลาไว้ให้ตัวอื่นอะไรก็ว่าไปเนาะเพื่อที่อีก 2 ตัวหลังอาจจะได้มี energy ใช้ในการเล่นมากพอนะครับ ประเด็นที่ต้องรู้ 2 ตัวหลังควรจะมีไพ่1ใบอะถ้า 2 ตัวหลังใช่ไหมมันจะมีไพ่4ใบคือใบ คือจะมี4ท่า 2 ตัวก็เป็น 8 ท่าใช่ไหม ควรจะมี 1 ใบที่ไม่ใช้ energy เพราะไม่งั้นถ้าเกิดพืชตายอ่ะคุณแทบเล่นไม่ได้เลย เพราะคุณจะใช้มี energy ไม่พอ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานไว้ หรือว่าถ้าไอ้ใบที่ไม่เพิ่ม energy นั้นอ่ะเพิ่ม energy ให้ทีมได้ด้วย อันนี้โอเค แต่ว่าถ้าเป็นไพ่ที่เป็นใช้ energy หมดเลย 4 ตัว แล้วมีการ steal energy มาบ้างเนี่ย เท่าที่ลองนะ เท่าที่ได้ลองเองอ่ะไม่พอ เพราะว่าบางทีอีกฝั่งหนึ่งตอน get ใช่ไหมพอ plant มันตายแล้วอ่ะ plant ฝั่งนั้นตายฝั่งเราก็ตายอ่ะไอ้ steal energy แทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าตอนหลังอ่ะเราจะใช้ energy กันสิ้นเปลืองมาก ก็เลยรู้สึกว่าเราจะควรจะเก็บไพ่ไปทำ damage หรือว่าต่อ combo อะไรเงี้ยมากกว่าการมา steal energy ในตอนท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น plant นะครับ ถ้า plant ที่ไม่แพงก็ควรจะเป็น plant pure อะไรก็ตามที่เป็น pure ตอนนี้น่าจะไม่แพง เพราะว่ามัน breed ง่ายนั่นเอง ไม่ได้แปลว่าไม่เก่งนะ แต่ว่า breed ง่าย ก็เหมือนเดิมครับ serious Pumpkin ในเพื่อนมาทั้งทีนะครับ ใช้มันให้เปลือง เอาความรู้จากมันมาให้หมด แครอทแครอทโอเคไม่แรงมากลงมา 0.15 นะครับ โอเค นี่คือพืชมาตรฐาน ที่ราคา
เฮ้ยสบายเลย
โอเค ไม่มาตรฐานนะครับหนึ่งตัว พืชเนี่ย จริง ๆ มันเปลี่ยนเขาได้นะครับ เปลี่ยน อันนี้คือมาตรฐานนะ ถ้าเปลี่ยนเขา ก็เอาแคคตัสออกแล้วใส่เป็น leaf bug ซึ่งมันจะหาไม่เจอ เพราะว่าผมใส่ pure ไว้ ต้องมาเอา pure เป็น pure 5นะครับ คราวนี้ ราคาจะแรงขึ้นมาหน่อยเป็น 0.21 แล้วก็ bug รูปกันทุกตัวเลย สังเกตได้ว่าคือที่ bug รูปเนี่ยไม่ใช่ bug รูปเพราะว่าพันธุ์นี้ bug รูปนะ แต่ว่าโดนกวาด แล้วตัวที่ bug รูปอะยังขายไม่ออกนั่นเอง ก็ประมาณ 0.21 นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นเขาฮิวเขาฮิวมันชื่ออะไรนะจำได้ไหม
โรสบัด
Rose bug นะครับ โอเค นี่คือพืชที่ฮิวตะกี้นี้ที่เปลี่ยนเป็น leaf bug จะเป็นพืช energy ก็คือสมมุติว่าเราเป็นทีมที่ใช้ energy เปลืองมากอ่ะสองตัวหลังใช้ energy เปลืองมากอ่ะ เราควรจะเล่นพืชที่ใส่เขารีบัคเพื่อให้มันได้ energy เยอะๆอะไรประมาณนี้เพราะว่า combo ก็เล่นง่ายด้วยถ้าไพ่ขึ้นมือ2ใบใส่ๆไปเหอะ อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือ Rosebud นะครับก็ราคาก็จะเห็นไหมพอเป็น pure ปุ๊บอะราคามันจะลงมาเลยก็คือ 0.15 เพราะว่ามัน breed ง่ายนั่นเอง นี่คือพืช ไปที่ตัวกลางนะครับตัวกลางที่ง่ายขึ้นมาหน่อยก็คือ Beast นะครับเผื่อใครจะพิจารณา Beast ก็ ตัวที่เกลื่อนที่สุดนะครับก็คือโรนิน ยิ้ม ยิ้มแล้วก็ Nutcracker ครับ ก็คือ Nutcracker เนี่ยต้องใส่2ใบเลยนะก็คือทั้งตัวปากแล้วก็อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ตัวปากแล้วก็ตัวหางนะครับก็จะเป็น Nutcrack กับ Nut Troll นั่นเอง ราคาน่าจะ ไม่น่าจะแรงนะ แรงไหม ทำไมเน็ตไม่ค่อย
หึ
โอเค 0.14 ก็ไม่แรงมากแต่ก็โดนกวาดไปพอสมควรเพราะว่าทุกตัวตอนนี้ที่ขายอยู่ในราคานี้ติดบั๊กรูปหมดเลย นะครับ
ตัวที่ไม่มีบาร์รูปมันเท่าไหร่
คือพอมันเป็น เพราะว่าพอติดบั๊กรูปเนี่ยเราต้องรอมันแก้บั๊กก่อนนะไม่ใช่ว่าเล่นได้นะทุกคน 0.149 ครับก็ประมาณ 0.15 นะครับ แปลว่า 0.15 ไป2ตัวแล้ว แล้วก็ Beast ถ้าเกิดเป็น Beast ที่เพิ่ม Energy อ่ะต้องไปเอาตัวไหนออกจำได้ปะ
มันอยู่หางไอ้ลูน่า
ดูหน้าให้ไหม อ้าวงั้นเราต้องเปลี่ยน Nutcracker ออกด้วยใช่ปะ ดูหน้าไหนอ่ะ
ลูน่าแอบสอบคาตอนเทล
จะแรง แล้วก็ Nutcrack ควรจะใช้เป็นอย่างอื่น เขาใช้อะไรกันรู้ปะ โกด้า
ปกติเขาใช้โกด้า
โกด้าโกด้า โอเค ใช้โกด้ากันนะครับ โกด้าอยู่ที่ 0.13 แต่เท่าที่ดูตะกี้มันจะติดบั๊กนะโอเคได้ก็จะถูกลงหน่อยเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่เราจะเลือก bird เราจะต่อที่ bird เลยนะครับก็คือ bird เนี่ย bird ควรเล่นเป็น Pureness นะครับ คือ bird ยังไงอะไปเปลี่ยนหูเปลี่ยน ตาแล้วอะมันก็เท่านั้นอะเพราะมันก็บางอยู่ดีเล่นนกนะครับ Little O แล้วก็ Pigeon Post ใช่ไหม
อืม
Pigeon Post แล้วก็ Eggshell แล้วก็ อะไรกันหนึ่ง Post Fire ไม่ใช่
จะเอาเป็นอะไรอ่ะ The Last One เหรอ
The last one ก่อน The last one ก่อนเอาแบบใช้เต็มๆก่อน อันนี้คือนกที่แรงมากๆนะครับแล้วก็มีล้วงด้วยคือตัวหลักก็คือ ก็คือ Little O นี่แหละ Little O เนี่ย จะเป็นตัวล้วงนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือใช้ energy เปลือง อันนี้ก็คือใช้ในกรณีว่าคุณไปเลือกเอาว่าคุณจะใช้ไอ้ตัวไหนที่จะใช้เป็นตัวศูนย์ energy นะครับ ถ้าอันนี้ก็ต้องเล่นตัวกับ Beast ตะกี้ที่เราใส่ไอ้ตัวศูนย์ energy อ่ะชื่ออะไรอ่ะ นั่นแหละไอ้ทีมตัวที่มีโกด้า นะครับ มันถึงเล่นได้ แต่ถ้าเราจะใช้ กับ Beast ที่เขื่อนที่สุด <laughs> ก็คือไอโรนินอิมแล้วก็Nutcracker สองใบนั้นน่ะ เราควรจะเปลี่ยนหางมันเป็น น่าจะเป็น post fight นะครับก็คือ all out shot นี่แหละ ก็เป็นสไตล์ที่ โอ้ยแต่ราคาแรงราคาแรงมากขึ้นมา 0.2 เลยนะครับ ก็จะเป็นทีม มาตรฐานเลยที่พูดมาเนี่ยเป็นทีมมาตรฐาน แล้วก็ขึ้น rank สูงๆได้สบาย เอาจริง rank ระดับ top ๆก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่า ต้องเก่งอ่ะ ต้องนับ Energy เป็นอ่ะ ต้องคำนวณ damage ค่อนข้างแม่นพอสมควร แล้วก็ต้องอ่านเกมถูกว่า post fight ใช้ตอนไหนคุ้มอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละครับ แล้วก็ Excel เนาะมันต้องดูจังหวะเยอะพอสมควรสำหรับตัวนกคือมันเป็นอารมณ์ว่า มันเอา Beast ไปตีตัวแท้งและนกมีหน้าที่ตีตัวหลักของมันนั่นแหละประมาณนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ล้วงตัวหลังนะ มันเป็นล้วงตัวที่ตีเร็วที่สุด ซึ่งคิดไว้เลย ก็มีแค่นกกับปลาเท่านั้นที่ตีเร็วเออเพราะฉะนั้นเราจะได้ตีตัวหลักมันอยู่แล้ว ยกเว้นว่ามันเป็นทีม plant ทั้งทีมหรือว่า plant Reptile Reptile นะครับ
อือฮึ
ส่วน Aqua Aqua นี่แนะนำยากนะครับ Aqua แนะนำยาก แต่ว่า เออจะแนะนำ Aqua สองสายแล้วกัน คือ Aqua นะ หลักๆ คือคุณจะมีนีโมหรือไม่มีนีโม ถ้ามีนีโมตัวที่แบบเน้นตีแรงนะครับ ก็ใส่นีโมใบหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรก็ได้ที่ตีเกิน110ให้เป็นไอเดียประมาณนี้ ตีเกิน110นะครับ ใส่ไปสามใบก็จะเป็นปลา damage หลัก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปลาดูดเลือด ถ้าปลาดูดเลือดต้องเล่นงี้ ต้องใส่ Anemone สองใบ ก็เป็นเขากับหลังนะครับ แล้วก็ใส่ ramp ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นปลาดูดเลือด ที่ผมเล่นอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ละ ก็คือ 0.2163 นั่นแหละ แรงอยู่ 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 แรงเลยแหละ ราคาแรงเหมือนกัน ก็คือถ้าคุณจะไม่เล่น Plant Beast Bird นะ และถ้าเล่น Aqua ก็จะเล่น Aqua แบบนี้ก็ได้ Aqua แบบนี้แล้วก็เป็นมีดูดเลือดตัวหนึ่งคือเป็นทีม Plant Aqua Aqua ก็คือ Aqua ดูดเลือดนี่แหละกับ Aqua ตีแรงหนึ่งตัว Aqua ตีแรงหนึ่งตัวก็จะเป็น Aqua ที่ใส่ไปเหอะ ไพ่ที่ตีเกิน110นะสี่ใบไอเดียก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็
จริงๆ
มีเลย
Aqua ที่มันมี Risky Fish อะเวลาตีไอ้ตัว Plant กับตัว Reptile มันจะบวก damage เพิ่ม อยากให้เน้นเป็น
อ่ะฮะ
Risky Fish กับ Goldfish
Risky Fish กับ Goldfish นะครับเป็น2ใบนี้พอดี
อือฮึ
โอเค ราคาไม่ค่อยแรง แต่ว่ามันมีดูดเลือดไง
แต่ว่า
ใช่ใช่โอเค
เอา Anemone ออก
ใช่ต้อง
Anemone มีหนึ่งอันไม่คุ้ม
ไม่ได้
อืม
ต้องเป็น pure แบบตีแรง100ทั้ง4ใบเลย ถ้าจะเล่นปลา damage นะครับ ก็นั่นแหละ Risky Fish กับ Goldfish ใช่ไหมมันดียังไง
มันจะคล้ายๆกับคือ Goldfish มันจะ
โอ้โชสตาร์แรงนะเนี่ย
เพิ่ม speed ไงตอนโดนตี
ตอนโดนตีแล้วก็เพิ่ม damage ตอนที่ตีแท้ง โอเคอ๋อ
ใช่
โอเค Risky Fish กับ Goldfish ค่อนข้างมีประโยชน์ในการใช้ถึงแม้ว่า damage มันจะน้อยกว่าพวกปิรันย่าก็ตามอ่ะฮะ
ใช่ แล้วทีนี้ถ้าจะเล่นเป็นตัวกลางก็เอาเป็นก็ไม่ต้องหางเป็นนีโม่ไปเลยหางเป็นแบบพวกถ้าจะเอาแบบเล่นง่ายๆก็คือเป็นคอยกับ
คอย
โชสตาร์
โอ้โห คอยนี่เขียนไง KOI ป่ะ
KOI เออ
คอยกับโชสตาร์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะฮะตัวนี้น่าจะเล่นได้แหละ 0.15 ทุกคนแปลว่าปลาก็แอบแพงนะเนี่ยตัวนี้เล่นได้เลยแหละตัวนี้เล่นได้
อืม
นั่นแหละ
อันนี้เน้นเล่นง่ายนะ
เล่นง่าย
ถ้าจะเอาเล่นยากก็จัดอีกแบบนกจอกกอแบบเนี้ย <chuckles>
พอแล้วพอแล้วเอาเป็นไอเดียส่วน Reptile น่ะเพื่อให้ practical จะเอา Reptile pure อันนี้คือเพื่อราคาล้วนๆนะ Reptile pure ก็จะเป็น Reptile ที่ผมเล่นเลยนะครับก็คือไทสไป ไทสไปแล้วก็มันมี Reptile อื่นไหมที่ pure แทบเล่นไม่ได้อะมันต้องผสม bug อะเป็นอย่างน้อยไทสไปไทนี่ไดโนใช่คือเราพยายามไม่จะนั้นเราคือหลายคนอะหลีกเลี่ยงจากการพยายามหลีกเลี่ยงในการแนะนำ Reptile เพราะ Reptile เป็นอะไรที่ซับซ้อนเพราะตัวที่เล่นได้มันไม่ได้มีอยู่เกลื่อนนะครับ Tiny Dino Tiny Turtle แล้วก็ Scary Spoon หรือว่าจะเปลี่ยนเขาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็น
เป็น Disarm ก็ได้นะ
Disarm Disarm ว่าแรง Disarm แรงมาก pure หมดก็คือ 0.21 เห็นไหมราคามันจะไม่แรงเพราะส่วนใหญ่จะ pure จะประมาณนี้หรือว่าถ้าเอาเก่งขึ้นหน่อยอะใส่เขาเป็น lagging มันจะทำให้ combo ติดง่าย คือเท่าที่ผมเล่นให้ดูอ่ะก็คือสังเกตว่าตัวหลักอ่ะเราคือ Tide Spike ก็คือพยายามล้วงนั่นเองก็คือต้องใช้ Tide Spike แต่เผอิญว่า ทั้ง 4 ใบอ่ะเราใช้ Energy หมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่เปลือง Energy พอสมควร การเปลี่ยนเขาเป็น Lagging จะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนี่ก็จะเป็นตัวที่ แอด A เล่นอยู่นะครับซึ่ง เดานะว่าราคาก็แรงแหละราคาเนี่ยแค่นี้ก็ 0.3 แล้วนะครับ แล้วเฮ้ยแต่ว่าเหมือน speed น่าจะเยอะนะ แต่เล่นได้ตัวนี้เล่นได้เลยแหละ 0.3 เพราะว่า ผมจะบอกว่าโอเคราคา floor Reptile คงจะอยู่ที่ 0.2 หรือ 0.25 อะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบ Reptile ธรรมดานะ แต่ว่าความ advance ของ Reptile คือคุณต้องผสมตากับหูให้ speed มันเยอะกว่า 41 เพื่อที่คุณจะได้ตีก่อน beast โคตรซับซ้อนนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังมาถึงจุดตรงนี้ก็จริงๆสำหรับไลฟ์นี้ก็ ไม่ได้มีเจตนาจะมาแบบเล่นโชว์แบบเก่งๆนะเพราะว่าไม่ได้แบบกะว่าแบบ stream เกมเพื่อจะให้เห็นอะไรแต่ว่าจุดประสงค์ของไลฟ์นี้คือเชื่อว่าตอนนี้ ในไทยอ่ะ Axie ก็ฮิตมากๆแล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่แบบหลายๆคนจะมาหารายได้ในตรงนี้เนาะแต่ว่า อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเหมือนกันแต่ก็เชื่อว่า ข้อมูลหนึ่งที่ควรจะเป็นประโยชน์ก็คือ หลังจากที่เขามีการปรับเรื่องของ SLP ไปอ่ะมันทำให้ทิศทางของเกมนี้ชัดเจนว่าถ้าคุณจะหาเงินจากเกมนี้ได้ คุณต้องเน้นในการเล่นแรงค์เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจจะทำให้คลิปนี้เป็น แม้ว่าจะยาวก็ตามแต่ว่าเป็นหนึ่งในชุดข้อมูล ที่จะได้รับรู้ว่าแรงค์ทีมที่แบบเล่นแรงได้แบบเก่งๆอ่ะต้องจัดประมาณไหนตัวละครที่แบบไหนจัดไพ่แบบไหนอะไรเงี้ยมันถึง จะสามารถ ไต่แรงขึ้นไปได้อะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับทำให้ตอนท้ายอ่ะก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะแต่ว่าเน้นว่ามานั่งช้อปปิ้งกันมาดูว่า Reptile น่าจะมาแหละแล้ว Reptile มันต้องจัดแบบไหนอะไรประมาณนี้เพราะว่าคือผมเข้าใจว่าก็จริงๆก็มีหลายหลายช่องที่ทำข้อมูลไว้ละเอียดพอสมควรแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ผมรู้อะว่าคนที่ฟังช่องผมอะหลายครั้งจะมาจากเป็นสายลงทุนเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นสายที่คลุกคลีกับเกมอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะเป็นแบบประตูบานหนึ่งที่ทำให้แบบเผื่อคุณจะเอาไปต่อยอดได้หรือช่วยในการตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะฉันจะเอายังไงดีต่อกับชีวิตนะตอนนี้เพราะว่าอาจจะมีทีมที่แบบไม่ดีอยู่ติดมือหรือว่ายังไม่ได้เข้ามาเล่นหรือยังไงก็ตามยังแบบยึกยึกยืออยู่ก็ว่ากันไปน่าจะช่วยให้การตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณจิรวิทย์จริงๆที่เข้ามาช่วยต่อยอดต่อแล้วก็ขอบคุณข้อมูลมากมายนะครับ อ่ะฮะ นั่นแหละดีครับผมมือใหม่ก็ได้รู้จักเกมมากขึ้นใช่คือผมรู้เลยว่า คือแม้ว่าฐานข้อมูลจะอยู่ในหลายๆช่องอย่างช่องคุณ UK4 เองอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่แบบเป็นนักลงทุนน่ะ อาจจะยังไม่ได้กะว่าจะเข้าไปดูไงแล้วบางทีมันมีหลายๆข้อมูลที่แบบมือใหม่ต้องเจอ อะไรประมาณนี้จะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ <laughs> คุณจิรวิทย์จริงๆนะครับที่อุตส่าห์ว่างเข้ามานะครับใช้งานมัน เต็มที่เลย <laughs> นะครับ
<chuckles>
ก็ วันนี้ก็ดึกแล้วเนาะกันในคลิปหน้านะครับ